วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาเนลนะพี่น้องเนาะมาเจอกันแลงจักหน่อยหนึ่งค่ำจักหน่อยหนึ่งสำหรับมื้อนี้ก็ได้ติดธุระพี่น้องนะครับก็เพิ่งจะได้ลงคลิปเนาะ นะครับก็สวัสดีกันอีกเทื่อนึงเลยพี่น้องเด้อนะครับสำหรับผู้เข้ามาใหม่เนาะนะครับ ก่อนมื้อนี้ก็นำแนวทางของโอ้ยจังได๋ล่ะคือเป็นหนังสือนะครับนำแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับมาฝากพี่ตอนน้องกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้ นะครับว่าเสียวที่แรกว่าเสียวของ อาจารย์บุญรอดนะครับแต่ว่ายับไปสักก่อนนะเอาอาจารย์กรกาฬสินธุ์มากันด่วนๆสักก่อนนะครับมื้อนี้เนาะ มาเบิ่งข้อมูลเดิมนะครับเอาก่อนสิไปเบิ่งข้อมูลเดิมก็อย่าลืมพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะสำหรับผู้เข้ามาใหม่นะพี่น้องเนาะกดติดตามไว้นำนะครับพี่น้อง ก็ฝากช่องไว้กับพี่กับน้องนะครับในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องเป็นช่องน้อยๆช่องน้องใหม่อยู่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ถือว่าเป็นพี่ เป็นน้องเนาะพี่น้องเนาะเป็น พี่น้องผมใส่ค่ากะว่าได้กะว่าได้โอ้ยสิว่าจังได๋ผมก็ได้ <laughs> นะครับ คำเตือนนะครับคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดการพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับโอ้ยรถมอเตอร์ไซค์แล่นผ่านหน้าบ้านพี่น้องปูดรถบ่หันนะครับ ดังแห้งๆนะครับเอา กะยาเพิ่นเนาะเพิ่นก็ขี่นำทางเพิ่นแต่ว่าเฮาก็อยู่ในเฮือนเฮามาก็ดังมาซื่อนะครับ มาเบิ่งข้อมูลย้อนหลังพี่น้องนะครับข้อมูลย้อนหลังสำหรับของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับงวดวันที่ใกล้ได้พี่น้องมื้อนี้ก็วันที่12แล้วเนาะพี่น้องเนาะเหลืออีก 3 4 5 มื้อนะครับ งวดวันที่12โอ้ยบ่แม่นงวดวันที่16โอ้ยผมก็ได้เนาะว่าสิว่าวันที่12มื้อนี้ <laughs> นะเพิ่นให้วิ่ง9นะครับจับชุดในที่90 91 93 95 97นะครับหลุดไปพี่น้องนะงวดนี้เนาะ3ตัวเพิ่นก็ให้มาที่690นะครับมันบอกว่าออก เนี่ย ใกล้เคียงอยู่เด้มี6มี9อยู่แต่พี่น้องมี6มีนั่นอยู่แต่มี6มี3อยู่นะพี่น้องเอาหามาใส่นี่ก็สิเป็นทันทีเนาะแต่ว่ามันคือบ้านล่ะ นะครับหลุดไปพี่น้องสำหรับของอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดที่ผ่านมานะครับก็ธรรมดาพี่น้องมีเขามีหลุดด้วยพี่น้องเด้ออาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาคือว่าคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้น นะครับไม่ การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดเนาะพี่น้องนะครับจังได๋ก็พิจารณาได้พี่น้องเด้อ ใส่วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับเงินอยู่ในกระเป๋าของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะเงินในกระเป๋าของพี่ของน้องนะครับมักกะจังจัดขัดกัดผ่านนะพี่น้องนะครับ ย้ำเว้าย้ำกันเป็นประจำประจำนะครับ ถูกใจก็จัด ขัดใจก็ผ่านนะครับ แนวทางของรัฐบาลเพิ่นจะได้ก็สนับสนุนทางรัฐบาลเพิ่นเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยครับ มาเบิ่งมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะ 16/9/68 โอ้ย ปากกาก็คือบ่ออกใส่แล้วพี่น้อง เริ่มสิหมดแล้วปากกาก็ได้ หมดหมึก หาเงินซื้อหมึกปากกา <laughs> เอ้ย เนาะพี่น้องเนาะ มันสิละ ช่องใหม่ๆ ก็บ่ทันได้เก่งปานใดพี่น้องนะครับ ก็ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ แอดเขียนบ่ช้าพี่น้อง เขียนอย่างไวเด้อพี่น้องเด้อ นี่เขียนผิดซ้ำอย่างไวก็ได้ เอ้า บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่ได้เอาของที่เพิ่นลงมาให้เบิ่งนะพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังคือบ่ให้เบิ่งซั่นติ บางเทื่อบางทีย้านมีลิขสิทธิ์พี่น้อง มันก็หลายอย่างหลายแนวเนาะ ก็เลยแอดก็เลยขออนุญาตเขียนเอาใหม่เลยนะ เพื่อความสบายใจนะ เพื่อความสบายใจของผู้เบิ่ง เพื่อความสบายตาของผู้ชม เอาไหนครับ เพื่อความสบายตาของผู้ชมนะพี่น้องเนาะนะครับ งวดวันที่ให้เรียบร้อยนะครับ เขียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ งวดวันที่ 16 วันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ วิ่งรูดนะครับ วิ่งรูด 4 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักวิ่งมักรูด สายวิ่งสายรูด เข้าดูเข้าบ่อยอยู่เด้อาจารย์เพิ่นก็ได้เนาะ ส่วนมากก็สิเข้านะครับ หลายเปอร์เซ็นต์กว่าหลุดนะครับ คิดไปแล้วก็ประมาณจัก 70 80 70 60 พุ้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ จังความเป็นไปได้นะครับ จับชุดที่ 40 41 43 แล้วก็ 47 นะครับ 48 นะครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้องนะครับ เบิ่งพี่น้องแคปหน้าจอกันไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้ย เหี่ยเข้าตาบัดนี้พี่น้อง แมงไม้บินเข้ามาแล้วคือแม่นแต่ตาน้อยๆ นึงก็ได้ <laughs> เนี่ยครับ นี่แหละครับ วิ่งรูด 4 นะครับ ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ จับชุดให้ที่ 40 41 43 47 และก็ 48 นะครับ พี่น้อง ห้าตัว สำหรับสามตัวบ่ได้ลงมานะครับ เพิ่นบ่ลงให้งวดนี้พี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮาก็มักขอให้สามตัว สองตัวเข้านี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มักอยู่ที่แอดก็ได้มัก 4 อยู่ที่ แต่ว่าสิมี 4 หยังบ่นะครับ มักสุดๆ ก็คือตัวใดล่ะพี่น้อง อ่ะตามนี้ได้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้นี่แอดมักพูดส่วนตัวเด้แอดมัก47เอ้ย48นะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันจะไปตรงกับเลขกำลังวันกำลังวันคือมี8กำลังวันวันอังคารนะพี่น้องจะเป็น8ที่มาบ่หรือจังใดแบบเป็นอีกเรื่องนึงนะพี่น้องมาบ่มาก็ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องได้พิจารณา เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตลงไปแป๊บนึงนะครับสำหรับแนวทางเพิ่นนะครับแนวทางของอาจารย์เพิ่นเดี๋ยวจะเราจะขึ้นมาเบิ่งกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะคุยกันจักเล็กจักน้อยนึงครับ ก็ผู้ใดมีแนวทางเด็ดๆดีๆมี ตัวดีตัวเด็ดนะครับบ่ว่าสิเป็นความฝันบ่ว่าสิเป็นการคิดคำนวณบ่ว่าสิเป็น ได้มาจากครูบาอาจารย์ได้มาจากหลวงปู่หลวงตาจังใดก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อหากว่ามีความปรารถนาดีอยากให้พี่น้องเฮาเห็น นำกันหลายๆคนหลายคนหรือว่านะครับอยากให้พี่ให้น้องเฮารวยไปนำกันจังซี่นะครับก็ยินดีได้อพี่น้องเด้อ ในทางช่องหนองแสงชาแนลยินดีเป็นสื่อกลางเป็นสะพานนะครับเป็นสะพานบุญให้พี่น้องได้เห็นกันหลายคนขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บางเทื่อบางที่ เพิ่นโชคเพิ่นหมานก็มีรางวัลน้ำใจให้นะครับ อาจารย์ผู้เพิ่นให้มาจังซี่เนาะก็มีหลายแนวหลายวาดอยู่เด้หาลางเทื่อก็ได้นะครับเป็นน้ำค่า สมุดปากกาอีหยังกับบางเทื่อก็เพิ่นก็โอนให้กันอยู่เนาะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะที่ฝันคิวฝันแม่นนะครับอยาก ลองมันก็น่าอยาก แบ่งปันความปรารถนาดีแบ่งปันให้พี่น้องเห็นนำกันก็ยินดีได้พี่น้องเด้อตาม หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ข้างเบื้องต้นนะพี่น้องเนาะเบื้องต้นคลิปนะครับ นี่ก็คือ ความปรารถนาดีจากทางช่องหนองแสงชาแนลเนาะพี่น้องเนาะนะครับอยากให้พี่ให้น้องรวยไปนำกันนะแม่เนาะ มาเบิ่งรอบสุดท้ายกันแล้วกันนะฮะมาดูรอบสุดท้ายสำหรับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับเพิ่นให้มา อย่างด่วนๆเลยนะพี่น้องเนาะงวดวันที่16กันยายน2568นะสำหรับผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ ยังบ่ทันเห็นแอดมินเลยพะนะว่านะครับก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะดูทีหลังก็ได้หรือว่ายังบ่ทันเห็นที่แรกก็รูดเบิ่งต้นคลิปกลับไปกลับมาก็ได้พี่น้อง หรือว่าแชร์ไปไว้หน้าเครื่องของพี่ของน้องนะครับหรือว่าแชร์ไปพี่ให้น้องเฮา ไว้ในเครื่องก็ได้นะพี่น้องเราจะเห็นกันด่วนๆเห็นนานๆนะพี่น้อง อาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดวันที่16กันยายน2568นะครับวิ่งรูด4ได้พี่น้องเด้อวิ่งรูด4นะครับจับชุดได้ที่4041 43 47แล้วก็48นะพี่น้องอาจารย์กรกาฬสินธุ์แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับสำหรับแนวทาง หางเทียกันลืมเนาะพี่น้องเนาะฮอดมือสิเอาอีหลีโดย ตัวใดเนาะตัวใดเนาะเฮาก็รูดหาเห็นเฮาแคปหน้าจอไปแล้วเฮาก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อเขียนหนังสืออาจสิบ่งามปานใดมื้อนี้เพราะว่าเป็นจังไดบุเป็นเบอร์ๆเป็นฟ้าวๆเป็นฟังๆเป็นจังไดบุนะครับก็เลยเขียนบ่งามปานใดเกือบผิดนะครับ <laughs> เขียนแอดดูก็เลยเขียนแอดตัว A ม่วนๆม่วนๆนะครับ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับบ้านเพิ่นก็อยู่ทางผลละทาง อีสานใต้บ่ช่วงนี้นะครับ อยู่ทางอีสานใต้พุ้นละนะ เพิ่นก็มา ขึ้นมาจากกรุงเทพฯ แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์กร กาฬสินธุ์นะครับ ที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันนะพี่น้องเนาะ ทางช่องหนองแสงชาแนลเฮาก็เป็นผู้เอามาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งหลายๆคู่หลายๆคน เพิ่มกัน เพิ่มการมองเห็นอีกอันหนึ่งนะพี่น้องเนาะ การมองเห็นอีกทางหนึ่งว่าซั่นต่อไปนะครับ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณอาจารย์กร กาฬสินธุ์ ขอบคุณเอฟซีแฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ ให้พี่ให้น้องนะครับ ร่ำๆ รวยๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ได้จับเงินแสนเงินล้านในงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ ไว้พบกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ